วันนี้ผมจะมาแนะนำนะผมว่าเว็บช่องทาง AI ที่ไม่เก็บตังค์เลยสักตัวนะผมเราสามารถใช้ AI ทุกตัวนี้ได้โดยที่ไม่เสียตังค์แม้แต่สักบาทเดียวเลยผม Pollination ก็สามารถสร้างภาพสร้างรายได้นะผมและอย่างอื่นนะผมความบันเทิงเราก็สามารถหาได้จากนี้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น AI ตัวนึงนะผมที่สามารถถ่ายภาพตัวเองแล้วให้ AI เนี่ยติชมผม
บอกเลยว่าชิป
ผมนั่นดูเหมือนเด็กเล็กใช้ร่างกายตักหรือไง
แต่ก็ไม่อาจจะไม่เสมอไปนะผมเราก็ลองดูประโยคต่อไปก็ได้นะผมเขาก็อาจจะพูดในแง่ดีขึ้น
มีความสำนึกที่ใจจำเรื่องของใจและใจไม่ขายคนมีความมาเจอโดนแม้ว่าจะผิดที่ผิดทางก็ตามเมื่อคนก็มีความสม่ำสวยอย่างสุดยอดเลยที่ไม่สร้างสรรค์นั่นเอง
<laughs> เราเปลี่ยนเรื่องดีกว่าผม AI ที่เราก็สามารถสร้างเป็นรูปภาพได้ผม generate ได้แบบไม่มีสิ้นสุดเลยเครดิตก็ไม่มีนะผมนี่กล้องเล็กน้อยนะผมเราจะมาดูไฮไลท์ของคลิปนี้กัน นี่ก็จะเป็นตัว AI ตัวหนึ่งนะผมที่ให้เราเขียนรายละเอียดของตัวละครที่เราอยากสร้างขึ้นมาได้เลยนะ แล้วก็ให้มันเนี่ยแชทคุยกับเราได้เรื่อยๆเลย